สุขสันต์วันเกิดเด้อค่ะ
ค่ะ
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะ
จ้า ขอบคุณมากๆเลยเฮงๆปังๆไปด้วยกัน
ปัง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 ไปด้วยกันพาพ่อพาแม่พาวงพาทีมงานปังไปด้วยกันลูก นี่ลูก
อันนี้คือน้ำวิเศษ
โอ้
นี่น่าเจอแล้วนะไม่ได้ กูสิตายเร็ว
เห็นอยู่ว่ามันดังแง่ปกติขนาดอยู่ในห้องอัน
แตงโต
ว่าผู้ใดเป็นอย่างวันนี้
เอามอลูกสิ
อ่ะ อันนี้
เป็นน้ำ
น้ำวิเศษ
น้ำ น้ำพิเศษป่ะนะ
น้ำวิเศษจากแม่
เอาข่อยลบกล้องก่อนนะข่อยโน่
คือน้ำวิเศษจากแม่ คือตั้งใจมาให้อีหลาให้อีหลาแบบได้กินได้อันนี้เราเห็นมีพลังเสียงเยอะๆ แล้วก็ยอดวิวเพิ่มขึ้นเลย1 วัน 2 ล้านวิวเลย
ปาดโอ้มันโหดโพส1,500,000นี่ก็ที่สุดแล้วมัน
เพราะ ใช่ไหมก็มันเป็นน้ำ
ต้องสองค่ะ
ขนาดไข่ใหญ่หนึ่งมา1 ล้านวิวนี่ก็ยาก
ต้องสอง
ใช่ไหม เดี๋ยวงวดนี้ก็
ฮะ
ต้องสอง
ต้องสองเพราะว่า
ถ้าสองพ่อให้สร้อยอีก1 บาท
เย้ดีใจขอบคุณไว้เลยค่ะ
ใช่ปะ
แมน
สร้อยคอทองคำหนัก1 บาทเลยถ้าฮอด
เอาดีปะ
เอาดีว่าท่าน
เออก็เอาไว้โหลดจากพ่อเนาะ
เอา
1 วัน 2 ล้านวิวดิ
เอา
ก็สิได้ตัว
เอา
อันนี้น้ำวิเศษให้อีหลามีพลัง
เอา มันเป็นน้ำห้อนซื้อบ่หรือน้ำยังก็ที่พิเศษเถอะไม่พอมันกินซะก่อนซะ
ไว้ละ ไม่ อันนี้มันเป็นน้ำ
เดี๋ยว
จบเดี๋ยวประเทศ
แบบ
ทำได้เหรอ
จบเป็นประเทศใช่ไหม
อันนี้มันเป็นน้ำวิเศษอีหลี
จบเป็นประเทศพอนี่มันได้กินเลย
อ่ะเปิด
นี่ มันใส่อะไรทำไมหอมจังแค่ใบเตยบ่แค่เอียง
หอม หอมไหม ไม่บอกมันเป็นน้ำวิเศษ
หอม
หอมไหม
ไม่เตย
แม่มัดเนี่ยได้บ่มันได้ไปสิ
ปาดอันนี้คือชุดแม่นุช
แล้วก็แม่กับหุ่นซ้ำนี่ล่ะวันนี้
ปา ด
กี่คนซ้ำนี่
แม่สามีคนดี
มัด
มัน
จังอะ
เอา
จิโปบ่
กระหุ่นซ้ำนี่แหม่ใส่ยังไงกะ
ทำนี่เลยนี่
XS แหม่
เอาเดี๋ยว ติดอะไรเนี่ย
ได้บ่ต้องเอาแนวผ่ามาคุ้มจักหน่อย
เออก็เอาผ้าขาวผ่าน ลายลูกไม้เออ
ผ่าขาวหนูก็ได้ อยู่ทั้งบ้านเอามาลงมาเลย
ปาดใส่ชุดอันแม่นุชได้แล้วพี่น้อง
ชุดสมัยสาวๆเลย
พ่อโจมากแม่เนาะ
แต่ ว่าตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว
เออ ฮะ ว่าอะไรก่อน แต่ว่ามาเจอรักเนี่ย
นี่ก็เลยนั่งจะได้อบผิวไว้
ผ้าคลุมไร ลองมึงสิ
จะได้อบผิวได้อยู่มั้ง เดี๋ยวโทษนะ
เอาแต่งองค์ทรงเคียงให้ลูกสาว
นี่ไง เอาไป
เอ
มันจะได้คุมไว้มันจะได้แบบอันนี้ได้อยู่มั้ง
อ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาไป
พี่อุ๋งอิงและตะมุตะมิเลย
ไป
<laughs> พี่อุ๋งอิงตะมุตะมิเลย
สวยไหม
ไอ้วันนี้แม่ก็โซ่ใส่โซ่พุก
ไฮโซเนี่ย
พ่อโจเนี่ย
ไฮโซเนี่ย
พ่อโจ
อุ๋งอิงเพิ่นทวงแม่วางได้ก่อนแม่นุชมื้อนี้เป็น
วันนี้แม่วันนี้แม่เป็นสาว พ่อโจแล้วพ่อโจเนี่ย พ่อโจเนี่ย
ไปลูกสาว สาวใหญ่ของพ่อ
รีบรถรีบเคลียร์นะคะแล้วเดี๋ยว
เฮงเฮงปังปังดังดัง
นะคะกลางๆนะคะกลาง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 นะคะกลางกลาง
ได้มาพบมาเจอกัน ได้ลูกสาวอีกก็คือแบบ คือดีใจอ่ะคือแบบ มีลูกสาวอ่ะคือแบบมันเป็นมันเป็นอย่างที่แบบ
เลยสิ ข่อยก็เลยสิน้ำตาออกน้ำนี่ก็ได้
คืออยากได้อยู่แล้วคืออยากได้ลูกสาวแบบสามคนอยู่แล้วคือคุยกันตลอดเลยเอ๊ะ หรืออีกคนหนึ่งเสียวลูกสาวเนาะหรือแบบปล่อยธรรมชาติแต่ว่าก็อยากได้ลูกชายเห็นเล่าสิไหมคะคือ
ผมก็ต้องเอาตรงเด้อ
นางอยากได้ลูกชายด้วยไงแต่ว่าเราก็อยาก
คือผมอยากได้ ขึ้นสรุปว่าได้ยังก็ดีวะนั่นแหละแต่ว่าตอนได้ลำเพื่อนลำเพื่อนมาจนได้ลงเงินกันนะ
ใช่แต่ว่า เราก็อยากได้ลูก
เอาเนี่ยจนได้ลงเงินกันเนี่ย
คือเรา
จนได้เรื่องกันลูกคนแรก
ต้องมีลูกชายด้วยยังสิไหมคะ
ผมอยากได้ลูกผู้ชายนะผมอยากได้ที่กันนี่ก็คือ
แม่
ผู้ชายสองหรือผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง
ใช่ใช่ที่นางจะชอบแบบนี้ไง
ผมอยากได้ลูกผู้หญิงผู้หนึ่งแล้วผู้ชายสองแล้วผู้ชายสามก็ได้แต่ว่าย่างนั่งอยากได้นี่ผู้หญิงสาม
ใช่ใช่นางจะ อยากได้สามไปเลยยังสิคือมันได้แค่นั้นก็แบบอยากได้สามไปเลยแต่ว่าก็ต้องเอา ผู้ชายเห็นเล่าไหม